อ่าขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Kamikaze ครับผม
คามิคาเซ
สวัสดีครับโทโมะครับ
่ สวัสดีครับกั้งครับ ครับผมพบกับพวกเราสองคนในรายการ Kamikaze นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ที่นี่ที่เดียวทาง
ครับผม
You Channel ครับ
อ่าใครอยากพูดคุยกับพวกเรานะครับ ส่ง เอส เอ็ม เอส มานะครับ ที่ สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด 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 นะครับ หรือว่า เอ็ม เอส ที่ สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด แปด แปด นะครับ หรือว่าช่องทาง Facebook Twitter Instagram ดับเบิลยู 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 ดอท ยู แชนแนล ที วี ดอท คอม และที่สำคัญ ไอ เลิฟ คามิกาเซ่ ดอท คอม ครับผม
ครับผมเอาละฮะตอนนี้ฮะขอพูดประเด็น เอส เอ็ม เอส วันนี้นะครับพี่โทโมะ
ครับจัดไปครับ
ได้ครับผมประเด็น เอส เอ็ม เอส วันนี้นะครับ อยากจะพูดคุยอยากจะบอกอะไรกับสาวฟ้ากันบ้างครับผมอ้าว
อ่า
เอส เอ็ม เอส สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด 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 เอ็ม เอ็ม เอส สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด แปด แปด นะครับผมลุ้นรับนี่เลยครับ นี่เป็นภาพพร้อมลายเซ็นนะฮะของน้องฟ้าเองอ่า
รูปพร้อมลายเซ็น อ่าที่สำคัญครับวันนี้เรามีไฮไลท์เพียบเลยครับ
อ้าวเอาเลยครับพี่
ของก่อนอื่นเลยครับวันนี้เรามีแขกพิเศษนะครับผมแขกรับเชิญสาวสวยฟ้านี่เองมาพูดคุยเรื่องซิงเกิลใหม่ครับผมแล้วพร้อมอัปเดตชีวิตเฟรชชี่เขาด้วย
ครับ ครับใครครับ อ๋อ อ๋อครับผมอันนี้ไม่แพ้กันนะพี่โทโมะเป็นอัปเดตภาพเบื้องหลังการถ่ายแฟชั่นของ
อ่ะ อืม
Kamikaze เค ไฟว์ คอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตใหม่นี้ใช่แล้วครับผม
โอ้โห เมื่อไม่นานนี้เองสดๆเลยนะครับ อ่ะส่วนตอนนี้เราสองคนครับมี เอ็ม วี ใหม่ล่าสุดมาฝากนะครับที่เพื่อนๆจะได้ดูก่อนใครเจ็ดวันนะครับ
อ่ะเพลงอะไรครับ ครับเพลงอะไรครับพี่โทโมะ
กับเพลงของ Thank you นี่เลยอยากกลับไปเป็นเพื่อนเธอครับผม
อ๋อที่บอกว่าเพลงนี้นะฮะจะเป็นเหมือนแบบว่าความรู้สึกของเพื่อนสนิทครับที่แบบเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วพออีกวันหนึ่งรู้ว่าเพื่อนเราอีกคนนึงเนี่ยชอบเราอะไรอย่างนี้มันก็เลยทำให้ความรู้สึกที่ว่าเป็นเพื่อนสนิทเนี่ยห่างเหินกันไปอะไรอย่างนี้แต่ว่าจะจบยังไงเราต้องดูใน
อ่ะ อ่า อืม
เอ็ม วี ครับ
อ่ะครับผมพูดกันขนาดนี้ไปดูกันเลยดีกว่าครับกับ
ครับผม
เอ็ม วี Thank you ครับผมไปชมกันเลยครับ
ครับ ครับผมกลับเข้ามาสู่รายการ Kamikaze แล้วนะครับตอนนี้ฮะขอย้ำประเด็น
เย้
เอส เอ็ม เอส ก่อนครับประเด็น
ครับ
เอส เอ็ม เอส วันนี้ฮะอยากจะพูดอะไรอยากจะบอกอะไรกับสาวฟ้าครับผม เอส เอ็ม เอส สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด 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 ครับ เอ็ม เอ็ม เอส สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด แปด แปด ครับลุ้นรับนี่เลยครับภาพพร้อมลายเซ็นของน้องฟ้าเลยคร
อ่่า
บ
มาถึงอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่เมื่อกี้เราพูดไปนะครับเรามีภาพเบื้องหลัง
ครับผม ตื่นเต้นมาก
Kamikaze เค ไฟว์ Concert นะครับที่ไปถ่ายโปสเตอร์กันนะครับเรามีภาพมาให้ชมกันครับผม
ว้าว ครับผม ครับอ้าวไปดูกันเลย
ชมกันเลยครับ
นี
นี่ นี่สองสาวโฟร์มดนะครับกับสองสาวในกดจำนะครับจะเป็น
ครับคือต้องบอกก่อนว่าธีมฮะธีมของคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นเหมือนแบบแมนๆต้องไฟไฟอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เป็นการแบบดุเดือดสู้ต่อเพลงเลยครับผม
ครับ ครับ นี
นี่ demo นะครับ
่ คราวนี้เป็น demo project นะฮะ
ขนมจีนกับสาวน้อย thank you นะครับ
ครับผมอ้าวซึ่งมีสองฝ่ายใช่ไหมครับจากสีเสื้อ
อ่าใช่จะมีสีน้ำเงินกับสีแดงครับผม
อ่า ครับผม
แต่จะเป็นไงเนี่ยเราพูดมากไม่ได้ครับผมเราต้องรอติดตามกันนะครับ
อ๋อจริงเหรอครับ
อ่า
นี่ไฟฟางแก้ว
ครับผมโหแต่ละคนนี้ลุคแบบว่า
นี่ เฮ้ยแบบ
มันดูเท่นะครับผมว่าทุกคนมันดูแบบแหวกแนวดีนะครับทีเจนี้ลุคเข้ามาก
ไฟอ่ะใช่
คนนี้
<laughs> นี่คนนี้ใครอะครับ
คนนี้เท่มากแต่ว่ากล้ามเล็กไปหน่อย
อ้าว พี่โทโมกับพี่ป๊อปปี้นะครับก็ขึ้นด้วยครั้งนี้นะใครคิดถึงนะเจอแน่นอนเจอแน่นอนเลย
ครับผม ครับผม อ่าที่สำคัญเรามีหนุ่มเจฟนะครับเพิ่งเป็นศิลปินใหม่ของ
ครับผม
Kamikaze ด้วย
ครับผมนี่จะเอากีตาร์มาทุบกันหรือเปล่าอ่าต้องไปดูต้องไปดู
<laughs> นี่ก็เป็นหนุ่มสปลิตนะครับกับสาวฟ้านะครับ
นะครับผมเดี๋ยวได้พูดคุยกับสาวฟ้าแน่นอนนี่ลิป่ตาเป็นแขกรับเชิญครับพี่โทโม
นี ครับผม ไม่ต้องไม่ต้องงงนะครับว่าทำไมเขามาอยู่เพราะว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เรามีแขกพิเศษรับเชิญแบบว่าเยอะมากมายเลยครับผม
มากมาย ใช่ครับ เนี่ยหมดแล้ว
ครับผมก็ต้องรอติดตามครับวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้นะครับคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ของ
ครับ
Kamikaze นะครับขายบัตรวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาในกันยายนนี้นะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ที่เดียวนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับ
ครับผม ครับผมตอนนี้ครับพี่โทโมะกั้งถืออยู่ในมือแล้ว
อ่ะ
Candy Magazine ครับมีเรื่องราวดีๆมากมายมาอัปเดตให้ทุกคนฟังอีกแล้วครับผม
ครับผมมาอัปเดตกันเลย
อันนี้ครับผมเป็นสำหรับสาวๆเลยเอาใจสาวๆหน่อยอ้าวสำหรับใครนะฮะที่อยากไปดูคอนเสิร์ตแล้วหน้าเปครับผมอ่าเราต้องล้างหน้าให้เปครับ <laughs> นี่
อ่ะ ใช่ครับเพราะว่าขั้นตอนในการรักษาสิวนะครับมันอยู่ที่การขั้นตอนการทำความสะอาดเลย
ครับ ล้างหน้า ใช่แล้วครับเรามาดูกันดีกว่าครับคือมันจะมีบอกว่าบางอันเป็นโฟมบางอันก็แบบเป็นเนื้อครีมอะไรอย่างงี้นะฮะก็บางคนก็บอกว่าการที่ว่าเราจะรักษาเหมือนแบบว่าเออ
ครับผม
makeup อย่างเงี้ยแต่งหน้าอย่างเงี้ยครับผมอยากจะลบออกอย่างเงี้ยบางทีบางคนก็แบบเอาโฟมล้างเลยไม่ดีครับผมต้องใช้ครีมเช็ดก่อน
อ่ะ อันนี้ครับผม ใช่ครับก็สามารถอ่านข้อมูลดีๆได้ที่นิตยสารแคนดี้นะครับ
ครับผมมาแล้วครับ
อ่ะส่วนตอนนี้เราสองคนนะครับมีเพลงใหม่ของ ทรี ทู วันมาฝากกันผมกับเพลงเธอมีเขาครับผม
ครับผม ครับผมซึ่งเพลงนี้ฮะเป็นเพลงของรักสามเศร้าครับผมของเขาเขาแล้วก็เขา
อ่ะ
ทรี ทู วันนั่นเอง
เอ๊ะงงๆมันจะเป็นยังไงต้องรอติดตามนะครับผม
ก็ต้องดูครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะไปดูเพลงนี้กันเลยดีกว่าครับกับเพลงเธอมีเขานะครับและ
ครับผม
ช่วงหน้าครับผมเจอกันครับน้องฟ้ามาที่นี่แน่นอนครับผมกลับเข้าสู่รายการ Kamikaze แล้วนะครับและตอนนี้ฮะขอต้อนรับสาวฟ้าจาก Demo Project คร
เอั
บ
สวัสดีค่ะ
๊
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าแต่ก่อนเลยนะครับเรามาย้ำประเด็น เอส เอ็ม เอส ของวันนี้กันดีกว่านะครับ
ครับผม
ประเด็นวันนี้มีอยู่ว่าอยากจะพูดอะไรอยากจะบอกอะไรกับสาวฟ้านะครับส่ง เอส เอ็ม เอส มานะครับที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ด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  นะครับหรือว่า เอ็ม เอส ที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดแปดแปด นะครับใครตอบโดนใจรับไปเลยกับรูปสาวฟ้านะครับพร้อมลายเซ็นเลย
นี
ครับผ่ มเอาละฮะมาถึงตรงนี้นะฮะพวกเราก็ต้องมีคำถามนะที่เตรียมมาใช่ไหมครับพี่โทโม
อ่ะ ครับผม
อืม
กับคำถามแรกครับตอนนี้มาใช่ไหมครับมีซิงเกิลใหม่ล่าสุด
ใช่ค่ะ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับซิงเกิลใหม่ล่าสุด
ก็เป็นเพลงช้าเพลงแรกของฟ้าอ่าแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะเนื้อหาประมาณว่าแบบแฟนเก่าที่แบบยังยังเรายังคิดถึงเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับ
พูดถึงเราหรือเปล่า
ไอ
เอ้ยบ้านอ่ะเดี๋ยวเขารู้หมด
เออพี่โทโมเป็นคนเล่น เอ็ม วี หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช
ไม่
่
อ่ะ
ใช่ก็คือประมาณเนื้อหาประมาณว่าแบบเออเราก็มีมุมที่เรายังคิดถึงเขาบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้แบบไม่ได้จะเรียกร้องอะไรก็ขอโทษจริงๆที่มันคิดถึง
ครับ
อ
เธออะไรอย่าง
อืมก็ชื่อเพ
ืม
งี้
ลงแฟนเก่าก็เหงาเป็นอะไรอย่างนี้
ใช่
อ่าเห็นว่าเป็นเพลง
อืม
ครับผม
ช้าแบบว่าเพลงแรกในชีวิตเลย
ใช่ค่ะก็จริงๆมันรู้สึกว่ามันแบบเหมือนเราต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะเพราะว่าเพลงช้ามันต้องแบบ
อืม
ได้ยินเสียงชัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใส่ใจอ่าใช่ใช่ต้องแบบ
อ่า
อืม
ใส่ใจกับการร้องมากขึ้น
ครับ
อืมคือทุกอย่างยากขึ้นใช่ไหม
อ่าใช่ใช่แล้วเป็นเพลงของตัวเองด้วยไงก็เลยแบบตื่นเต้นนิดนึงเพลงนี้ก็ตั้งใจมากๆค่ะ
อืมอืม
ครับผมมันเป็นสไตล์ไหนเอ่ยเพลง
เป็นเพลงอ่าเป็นอะคูสติกป๊อปร็อกค่ะอ่าแล้วก็
อ๋อป๊อปร็อกนะฮะ
ใช่มีแบบเสียงกีตาร์นิดๆอะไรอย่างเงี้ยให้ดูแบบร็อกร็อกขึ้นมานิดนึงอ่า
โอ้ แล้วกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างหมายถึงว่าแบบเป็นซิงเกิลแรกที่แบบเป็นเพลงช้าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยครับ
โอเคดีมากเลยสงสัยคนอกหักเยอะ <laughs> อ่าใช่ไหมก็คงแบบพอคิดว่าเพื่อนๆก็คงชอบกันเพราะว่าเพราะว่าเรื่องอันเนี้ยมันมันแบบ
จริงเหรอ จริงๆแต่เพลงอกหักนี่ก็ขายดีอย่างเงี้ยแหละ ครับ
ธรรมดามันใกล้ตัวเออมันก็คงมีคนเคยมีประสบการณ์อกหัก
อืมอืม
มีอยู่แล้ว
บ้างมีแบบอ่ามันต้องมีบ้างก็เลยแบบ
อ่า
อาจจะโดนใจใครหลายๆคนก็ดีใจที่เพื่อนๆชอบกันอืม
ครับผมแล้วเพลงร้องยากไหมเอออยากถามแบบว่าเป็นเพลงแรกแบบเพลงช้าอย่างเงี้ยร้องยากไหมแบบทั้งอารมณ์เพลงทั้งแบบอินไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เป็นความรู้สึกในชีวิตอยู่แล้วว่า
อ๋อ เอ้ยมันก็นิดนึงมันก็มี
อ่า อ่า
ดึงดึงมาใช้กับการร้องได้ว่าแบบ
อืม
ก็แบบทุกคำพูดเขามันก็นะเหมือนกับว่าเออแค่แบบแค่คนคุ้นเคยอะไรเงี้ยเหมือนเราบอกแฟน
อ่า
อืม
เก่าอะไรเงี้ยอืม
อืมแล้วที่เมื่อกี้บอกว่า feedback ดีมากเนี่ยรู้สึกไงบ้างครับ
โหดีใจดีดีใจมากตอนนี้วิวถึงหนึ่งล้าน
โอ
โอ
แล้วอ้่า
สุดยอด
เพิ่งปล่อยมาเดือนเดียวเท่านั้น
ไปมายี่สิบกว่าวันประมาณใช
โอ้โหสุด่ยอดนะครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
ใช่ไหม เก่งมากครับ
ได้ก็ดีใจดีใจมากเพราะว่าไม่คิดว่าแบบคือเราก็กลัวไงว่าแบบเอ้ยเราเพลงช้าอะไรเงี้ยแล้วแบบ
อ่ะ
อืม
ครั้งแรกด้วยไม่รู้เพื่อนจะชอบไหมอะไรเงี้ยแต่พอกระแสตอบรับอย่างนี้ก็แบบดีใจมาก
อืม เราอยากให้รายการเราเนี่ยคนดูเป็นล้านคนเหมือนกันฟ้าช่วยโชว์ร้องหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ใช่ ใช่กำลังจะบอกครับผมขอแบบนิดนึง
โอ้โห
<laughs> นิดนึงนิดนึงนิดนึง
แบบเซิร์ฟๆนิดหน่อยอ่า
เอาตอนขอโทษจริงๆ ที่มันยังคิดถึงเธอขอแค่ได้เจอ ไม่ได้อยากฝืนเรื่องราว อ่า
พอแล้วพอแล้ว อ่า
โอ้โห
เดี๋ยวเยอะกว่านี้เดี๋ยวจะมีคนร้องไห้ใน
อ่า
ใช่ครับที่เหลือต้องไปดู
สตูนี้ครับ
เอ็ม วี กันนะครับแล้วดูกัน
อ่า
ครับ
หลายๆรอบด้วย
ครับผมงั้นงั้นขอพูดถึงเรื่องเนื้อหา
อ่า
เอ็ม วี เป็นยังไงบ้างครับถ่ายทำยากไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้ อ๋อคือจริงๆเนื้อหา เอ็ม วี มันเป็นแบบ ประมาณว่าเราไป reunion อาใช่เราก็ไปเจอแฟน
Reunion อ่่า
อืม
เก่า
ครับ
พอเราอ่ะก่อนที่จะไป reunion เราก็เดินผ่านสถานที่ต่างๆในโรงเรียนอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็นึกภาพเห็นว่าแบบเออเราเคยทำอะไรกับเขาตรงนั้นเราเคยแบบเล่นกันเขียนโต๊ะหรือว่าแบบ
อืม อ๋อ
อืม
เคยไปเล่นดนตรีด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็เหมือนย้อนภาพเก่าๆกลับมาอ่ามันก็ทำให้นึกถึงเขาอะไรเงี้ย
อืม
อืม
พอเจอหน้าเขาเราก็แบบ เอ้ยเราทำไงดีอะอะไรเงี้ยมันก็แบบ
อ่า
เออขอโทษนะแค่อยากบอกเขาว่าเราไม่ได้จะอะไรแต่เราแค่แบบคิดถึงเธออยู่นะอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อ
อืมมันก็เหมือนแบบเดินไปก็เจอเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แต่เราดูเอ็ม
ครับ
วี เนี่ยรู้สึกว่าฟ้าจะอินกับบทมากนะครับแล้วแบบเหมือนทุกอย่างมันสมจริงมากเลยครับ
อินมากอินมาก
ไม่หรอก acting ดี
เออ
อยากรู้ <laughs> อยากจะดูว่าเอามาจากชีวิตใครหรือเปล่าหรือว่าเอามาจากชีวิตตัวเองหรือเปล่า
<laughs> ก็มันก็ มีบ้างดีกว่าอ่า
มีบ้าง
มีบ้าง
นิดนึงมันก็แบบด้วยความที่เป็นโรงเรียนตัวเองด้วย
ก็คือเป็นแบบ based on true story นิดนึงใช่ไหม
นิดนึง
อ๋อเป็นโรงเรียนตัวเองจริงเลย
ใช่เป็นโรงเรียนตัวเองจริงๆแล้วก็เหมือนกับว่าเราก็นึกถึงเพื่อนนึกถึงอะไรด้วยแหละมันก็เลยแบบ
อ่า ครับ
อืม
อินอะไรอย่างเงี้ยอ่า
โอ้โห
เฮ้ย acting ดีไม่มีอะไร
โอเค
<laughs> ครับผม
ครับผมก็ขนาดนี้นะฟ้านะครับผมเป็นคนบอกว่าเขา acting ดีอ่ะต้องอยากให้ทุกคนดูมากกว่าว่า
โอ้ย
acting จริงๆหรือว่าแบบมาจาก inner
เออ
อ่าครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะเรามี เอ็ม วี มาให้ดูแน่นอนครับกับเพลงนี้ฮะแฟนเก่าก็เหงาเป็นครับของน้องฟ้าเลยครับไปชมกันเลยคร
ไปชมกันเลย
เ
ับ
ครับ
อ
อ่ามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเรานะครับแล้วตอนนี้ก็อยู่กับสาวฟ้านะคร
อ่
ครับ
ับ
า
ผมอย่างที่พวกเราบอกไปในต้นรายการนะฮะว่าพวกเราจะมาให้สาวฟ้าอัปเดตชีวิตเฟรชชี่กันอ่าเพราะตอน
อ่ะ ครับผม
อ๋อ
นั้นพร้อมพร้อมหรือยังครับ
ได้ค่ะ
คำถามแรงอยู่นะอ่า
อ่าไม่มีงี้ด้วยค่ะ
ไอ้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 
อ่าเปิดด้วยคำถามแรกเลยนะครับเรียน
โอเค
ครับผม
ที่ไหนครับผมแล้วอ่าคณะอะไรเราเลือกคณะนั้นเพราะอะไรครับผม
ไอ้ยนี่คำถามแรงแล้วเหรออยากเอายาก
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรเอ้ยเอ้
เพราะอะไร
ก็
ย
ตอนนี้เรียนอยู่คณะเศรษฐศาสตร์ค่ะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ครับ
อืม
อ่า
ผม
ก็ตอนแรกที่เลือกคณะนี้คือ
มีผู้ชายเรียนอยู่
เยอะอ่านี่ที่บอกว่าแรงคือพี่โดมบอกจะแรงครับอ่า
เออเยอะผู้ชายเยอะไม่ใช่นะ เออ ตรงนี้นี่เองก็จริงๆคิดว่ามันเป็นคณะที่กว้างค่ะแล้วก็แบบ
อ่ะ
ครับ
สามารถเอามาใช้ได้อะไรเงี้ยคือจริงๆฟ้าก็ชอบเรียนนิเทศอย่างงี้ด้วยนะ
อืมจริง
อืม
แต่ว่าโอเคก็ติดอันเนี้ย <laughs> ก็ติดอันเนี้ย
ติดอันเนี้ย
หมายถึงว่าเราชอบเลขอะไรอย่างงี้ไหม
แต่จริงๆชอบ จริงๆไม่ชอบนะ
ไม่ชอบใช่ไหม
เออแต่ว่าแบบ
อืม
ก็อยากคือเราก็อยากอยากรู้อยากแบบได้ความรู้ใหม่ๆว่าแบบเอออยากอยากรู้มันเป็นยังไง
อืม
เข้าใจครับ
อ่ะอ่า อะไรอย่างเงี้ย
ดีครับดีครับ
อืม
ครับส่วนตอนนี้นะฮะสาวฟ้าครับผมอ่ะเคยทำกิจกรรมชอบชอบทำกิจกรรมใช่ไหม
สุดยอด
อ่าค่ะใช่
ครับผมก็เนี่ยชอบทำกิจกรรมอะไรบ้างในมหาวิทยาลัย
โอ้ยได้มหาลัยอย่างว่าเนาะเฟชชี่มันก็มีแบบโอ้ยนู่นนู่นนี่นั่นเยอะแยะเดี๋ยวมีงานแบบว่าจุฬาธรรมศาสตร์อะไรอย่างงี้ก็มีใช่ไหมคะมันก็มีแบบ
อืม มีเยอะแยะ ครับ ไว้เดี๋ยวเจอกัน
เชียร์โตอ่า
อ่า
อ่า
เอ้ย
อ่า
เราต้องต้องแข่งกันไม่ใช่ <laughs> ก็มีแบบเหมือนกับว่ามีเชียร์โต้อ่ะพอกิจกรรมรับน้องเขาก็จะแบบชวนน้องไปทำนู่นทำนี่มีการ
เออไม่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  ครับ อ่า
อืม
แข่งกันในคณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คือเหมือนกับว่าเขาจะแบ่งเป็นโต๊ะอ่าในในคณะก็จะเหมือนเป็นโต๊ะโต๊ะเหมือนเป็นกลุ่มอะค่ะ
อืม ใช่ใช่
อ่า
เพื่ออ่าแล้วก็แบบมาแข่งกันมาวาดรูปโต๊ะมาคือทำกิจกรรมเพื่อแบบสานความสัมพันธ์
อื
อ๋
อ่าของรุ่นน้อง
ม
อ
ช่วงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้อืม
อ๋อเห็นว่าอยู่หอนะครับตอนนี้ชีวิตเด็กหอเป็นไงบ้าง
อ๋อ
โอ้โหมันมากค่ะ
มันมาก
มันมากไอ้
<laughs> ไม่ไม่
มันยังไงมันยังไงบอก
ไม่ใช่ได้มาก
คือคือจริงๆมันไม่ใช่ว่ามันอะไรหรอกมันคือเหมือนกับว่า
หน่อยครับ ครับ
เราอยู่หอใช่ไหมคะเวลาแล้วหอมันก็อยู่ในมหาลัยอะ
อ่า อืม
อืมอืม
แล้วเราก็เจอเพื่อนไงคะ
ใกล้
คือสะดวกใช่ไหมไปกลับมหาลัยอย่างเงี้ย
อ่าใช่ แล้วคือด้วยความที่ชิลไงเวลาลงมาเรียนก็เจอเพื่อนอ่าเลิกเรียนก็กลับไปหอด้วยกันกินข้าวพร้อมกันเงี้ยมันก็แบบคือมันผูกพันนะคะ
อ๋อ
ๆอืมมันก็เหมือนแบบว่าเจอเพื่อนตลอดเวลาอะไรอย่างงี้มันก็เลยมั่น
เออผูกพันแบบเร็วใช่ ใช เหมือนเป็นหมู่บ้านอะแล้วก็แบบไปไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับผม
ครับว่างๆรายการเราจะไปบุกหอฟ้าฟ้าแล้วก็เราจะมาถ่ายเลยนะครับ
อ่าได้ค่ะของกินอร่อยมาก
มีคำถามมาครับผมเอาแล้วคิดถึงแบบคุณพ่อคุณแม่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> คิดถึงสิมันก็ต้องมีแบบมีเวลาที่กลับมาหาเขาถ้าเราว่างมาอย่างเงี้ยเข้ามาในเมืองก็เข้าไปหาเขากลับบ้านนอน
อ่า
อื
เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
มครับผมอ้าว
อืม
ืม
และอีกอย่างหนึ่งฮะถ้าพูดถึงฟ้าน้องฟ้าอย่างเงี้ยใช่ไหมเป็นคนชอบแต่งตัวใช่ไหมครับ
อืม อ่าใช่ค่ะ
ใช่เห็นในไอจีตลอดเลยแบบแต่งตัวแบบเยอะๆนะ
ผมก็เนี่ย เอ อเป็นแบบไอดอลของสาวๆหลายๆคนอ่ะมีอะไรแนะนำไหมครับว่าแบบอยากแต่งยังไงแต่งยังไงแล้วดูดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คือจริงๆเพราะว่าต้องลองค่ะคือหมายถึงว่าลองว่าเสื้อผ้าแบบเนี้ยเหมาะกับเราเราเหมาะกับเสื้อยืดเสื้อกล้ามหรืออะไรเงี้ยคือก็ต้องแบบลองให้แบบหาให้ตัวเองไปเรื่อยๆไม่ต้องไปกลัวว่าแบบใส่แล้วจะไม่สวยจะไม่
ครับ
อืม
เหมือนคนนั้นทำไมคนนั้นเขาใส่แล้วสวยอะไรเงี้ยคือเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกมากกว่าคือเรามีความสุขกับการแต่งตัวเงี้ยไม่ต้องไปกลัวว่าแบบใครเขาจะมองไงเรารู้สึกว่าเออเราใส่แล้วเรามั่นใจ
อืม ครับ มั่นใจ
คือมีความมั่นใจก็สวยแล้วอะเออ
อืม
อ่
มันก็
แต่เห็นเห็นอยู่ว่ามีแบรนด์
อืมใช่ไหม
า
หนึ่งเนี่ยเป็นแบรนด์ของฟ้าเนี่ยใช่ไหมมีอะไรจะฝากไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ชื่อแบรนด์ว่า ไอ ดี เค Just Fun นะคะ หรือว่าเข้าไปดูอินแกรมก็ได้เป็น ไอ ดี เค underscore just fun ก็เป็นเสื้อผ้าแบบสนุกสนุกเป็นสีสันสีสันใช
เป็นสไตล์ฟ้าใช่ไหม
ครับผมแล้วอินสตาแกรมของน้องฟ้าจริงๆนี่อันไหน
่ ของฟ้าเองชื่อฟ้าอลิสราค่ะ
ครับ
ตรงตัวเลยแอดฟ้าอลิสรามา
ครับผ ม
สำหรับใครที่แบบว่าชื่นชมนะครับแล้วชื่นชอบฟ้านะครับก็อย่าลืมติดตามอินสตาแกรมของน้องฟ้ากันนะครับ
ฟอลกันเยอะๆได้เลย
ครับผมอ่าแล้วมีแบบอะไรจะฝากไหมแบบคอนเสิร์ตเนี่ยที่จะเข้ามา
ฝากผลงานนิดนึง
อ๋อ
ถึงเนี่ย
ก็
อ่า
ก่อนอื่นขอฝากเพลงก่อนอ่า
อ่ะได้ ครับผม
เพลงแฟนเก่าก็เหงาเป็นตอนนี้ก็ยอดวิวกำลังดีเลยแล้วก็แบบทุกคนก็ดาวน์โหลดกันเยอะแยะใครยังไม่ได้ฟังนี่พลาดเลยนะต้องฟังนะแล้วแบบส่งเพลงนี้ให้แฟนเก่าอะไรอย่างงี้อ่า
ครับ โอ้
แล้วก็
แรง
เร็วๆนี้จะมีคอนเสิร์ตค่ะ Kamikaze K Five คอนเสิร์ตวันที่สิบสาม
ครับ
ตุลาคมนี้ที่พารากอนฮอลล์ค่ะแล้วก็จองบัตรได้ที่ตั้งแต่วันที่
ครับ
ยี่สิบเอ็ด
อ่ะ
อืม
อ่ากันยายนนี้นะคะไปเลยรีบจองไทยทิคเก็ตเมเจอร์ไม่งั้นหมด
ครับ
อ่าต้องรีบไปเด็ดมากคอนเสิร์ตนี้
อย่ารอช้านะครับรีบๆไปเลยนะครับ
ครับผม
อ่ะ แล้วเราอยู่กับฟ้าทั้งทีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเปิดเพลงของน้องฟ้าให้ดูกันกับเพลงนี้เลยวัยรุ่นครั้งเดียวจาก
อ่า
Demo Project ครับผม
ครับผมส่วนวันนี้นะฮะพวกเราสองคนหมดเวลาแล้ว
อ่า
อ่ะ
เราจะจากไปกับพร้อมน้องฟ้าเนี่ยแหละครับผมก็พบเจอกับพวกเรานะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ที่นี่ที่เดียวรายการ Kamikaze You Channel ครับ
ครับผมแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ